นะคะ เนี่ยมันก็มีบวบ ตำลึงหวาน ใบแมงลักไปไหนล่ะไอ้หนูอะ ปลานะคะ เห็ด แล้วก็กุ้ง
แมงลักอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้าง
มันไม่เยอะ
ต้องเยอะๆ ก็แม่ซื้อมาไม่ใช่เหรอ ต้องใส่ใบแมงลักเยอะๆ มันถึงจะอร่อย เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่นะคะ ป้าน้องไม่ทันถ่าย เด็กเขาเอาลงหม้อหมดแล้วค่ะ ก็มีหอมมากหน่อยนะคะ หอม แล้วก็กระชาย กะปิ พริกไทย แล้วก็พริกขี้หนูบุบค่ะ ตำหยาบๆ นะคะ แล้วเราใช้น้ำซุป น้ำซุปที่เราต้มไว้นะคะ วันนี้มันเป็นน้ำซุปไก่ก็เอามาใส่นะคะ แล้วก็มาละลายในหม้อ พอเดือดก็ใส่ที่มันสุกยากไปก่อน นี่เขาใส่น้ำเต้าไปนะคะ บวบ พอดีมีบรอกโคลีเหลือหน่อย ป้าน้องก็เลยให้เขาใส่ไปนะคะ เธอเติมน้ำปลาเติมอะไรลงไปก่อน ก่อนเติม ก่อนนั่นชิมดูก่อน เพราะกะปิไม่รู้มันเค็มมากเค็มน้อย แกงเลียงเนี่ย เอาพริกชี้ฟ้าแดงใส่ แล้วก็ตำหยาบๆ นะคะ เขาจะได้สีสวย น้ำแกงก็จะแดงด้วยค่ะ เนี่ย น้ำแกงจะแดง ถ้าเผื่อไม่ใช้พริกชี้ฟ้าแดงไปนะคะ ใช้แต่พริกขี้หนู น้ำแกงก็จะสีซีดๆ ค่ะ อันนี้น้ำแกงจะสีน่ากินเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับ น้องจะเอาน้ำราดๆ ที่จานมา เอาปลาหมอย่างที่แกะไว้นะคะ ใส่เพื่อให้น้ำหวานมันออกมาในน้ำแกงนะคะ แล้วตอนนี้ใส่เห็ด มีเห็ดสามอย่างก็ใส่เห็ดสามอย่างนะคะ ไม่มีอย่างเดียวสองอย่างก็ใส่ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ผักค่ะ มันจะมีตำลึงใบแมงลัก ชิมนะคะ ยังไม่ได้ที่ ป้าน้องเอาซอสปรุงรสใส่ไปนิดนึงค่ะ สีเขาจะได้เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ชิมอีกทีค่ะ แล้วก็เอาผักใส่นะคะ แล้วนี่ก็เอากุ้งใส่ กุ้งใส่เดียวๆ นะคะ อย่าคนนะคะ เดี๋ยวมันคาว กดๆ ได้ค่ะ น้ำพริกเขามีหอมกะปินะคะ หอมกะปิ แล้วอะไรอะ พริกไทย เมื่อกี้ป้าน้องชิมแล้วป้าน้องว่าอ่อนพริกไทย ป้าน้องชอบกินพริกไทยฉุนๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้ที่แล้วนะคะ ใส่กุ้งดับไฟค่ะ เดี๋ยวกุ้งสุกไปไม่อร่อย ดับไฟ เสร็จแล้วนะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลเขาเอาไปวิจัยนะคะ แกงเลียงเนี่ย ป้องกันมะเร็งได้ 45% เขาใส่กระชายด้วยนะคะ น้ำพริกเขามีหอม กระชาย พริกไทย กะปิค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ผักต่างๆ จะใช้ฟักทองก็ได้นะคะ วันนี้มีเห็ด มีน้ำเต้านะคะ มีบวบเนี่ยค่ะ ให้หนักพริกไทยนิดนึงนะคะ แล้วทุบจะให้เผ็ดก็เอาพริกขี้หนูบุบลงไปด้วยค่ะ มากินกันนะคะ